เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักประจำช่อง บี ซี บี ทุกคนทุกท่านครับ อยู่กับผม บี บี ซี บี โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สี่ สิงหาคมนะฮะ ก็จะเป็นอีกวันนึงที่ผมจำวันได้ วันนี้ครับก็จะมีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาหนึ่งกิจกรรมฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมวงเวทนะฮะ ก็จะเป็นวงแหวนเวทสุดโหดหรือเปล่า
Okay.
น่าจะวงแหวนเวทสุดโหดนะ ถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิด กิจกรรมนี้ก็จะลุ้นรับ skin แล้วก็ตัวละครฮะ ก็จะมี skin ของมีน่าแล้วก็ไฮยาเตะนะครับ กิจกรรมจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน โอเคครับ เรามาอยู่หน้ากิจกรรมฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมวงแหวนเวทประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นแบบกิจกรรมที่แบบสุ่มแบบลากเป็นอักขระนะฮะ เราก็จะได้ skin หรือว่าเหรียญหรือว่า item อะไรแบบขยักเกลือมานะ แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะได้เกลือนะฮะ เรามาดูแลกเปลี่ยนนะฮะ แลกเปลี่ยนก็จะมี skin ของไฮยาเตะที่เป็น skin แบบ skin ระดับ limited นะ อันนี้ limited นะ Demon Vanquisher แล้วก็ skin ไอ้หน้ากากเนี้ย The Father Duo แล้วก็ผีตาโขน แล้วก็ตัวละคร แล้วก็มี skin อันนี้ด้วย ลงมาครับ วงแหวนสุดโหดอีกอันนึงก็จะเป็นของ skin มีน่านะ ก็จะมี skin นี้ skin นี้ skin นี้ แล้วก็ตัวละครของมีน่านะฮะ นี่ ใครที่แบบชอบเล่นมีน่า มี skin มีน่าเก็บไว้ก็น่าจะดีนะครับทุกคน ไฮยาเตะก็ด้วยเหมือนกันนะ โอเคครับ เราก็จะมาสุ่มกันเลยครับ ก่อนสุ่มนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนไปที่คำว่าแนะนำหรือว่า item ก็ได้ อันนี้แนะนำฮะ แล้วจะเจอหน้านี้เขาจะเขียนว่าเนี่ยจำกัดหนึ่งครั้งก็จะเป็นพิมพ์อันเนี้ยเขาลดราคา น่าจะประมาณห้าสิบ น่าจะลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ จาก ห้าสิบ เหลือ ยี่สิบห้า ถ้าเกิดกดตรงนี้ไม่เจอกดตรง item ก็ได้ครับ item มันก็มีเหมือนกัน อ่ะแล้วผมจะซื้อมาอย่างแรกก่อน ซื้อมาเลยมันจำกัดแค่หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะซื้อมาห้าพิมพ์ ปึ๊บ อ่า เราได้มาห้าพิมพ์ละ ยืนยัน เฮ้ย ได้ได้ผมยังไม่ได้เปิด ทำไมผมไม่กดเปิด ให้ตายเหอะ ผมไม่ยอมกดเปิด ผมก็กดเปิดก่อน จะ <laughs> เก็บไว้ทำไม เปิดก่อน เปิดก่อน พอผมกดเปิดแล้วผมก็จะมาสุ่มในวงแหวนเวทสุดโหดครับ สุ่มไปห้าครั้งเลย ไม่ลีลา จาดมา เฮ้ย แน่ ตอนนั้น มีคนคนนั้นมาแล้ว เอานี้เอาอีกคน ปอปา ออ่างมอม้า ไม่โทร ขอเหรียญ ไม่ได้ก็ skin มาเลย อัตรา rate drop มันเท่าไหร่อะผมลืมดู จังหวะนี้ได้อะไร โชะชะ เฮ้ย สองอัน เยอะเปล่า เฮ้ย ก็ยังถือว่ายังได้อยู่มั้ง อัตราการแลกนะฮะ อัตราการ drop อุ้ย เฮ้ย ไม่ใช่กด ไม่ได้จะกดเข้ามาดู ใจเย็น โอ้โห skin ก็จะมีประมาณนี้ฮะ ก็จะมี rate drop ของพวกนี้มาด้วยนะทุกคน อัตราการ drop ฮะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันเลย อัตราการ drop เฮ้ย กดตรง ตัวตัวกดผิดอีกแล้ว ไอ้บ้าเฮ้ย นี่กดตรงรูปตรงงงฮะ อัตราการ drop ก็จะมี skin ถาวรนะครับ หนึ่งจุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่ทำไมมันน้อยจัง เหรียญ skin สุดโหดอย่างน้อย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ อีโมจิ โอ้โห แปดสิบท้อเลย เฮ้ย มามามา เราจะมาสุ่มกี่ครั้งดี นี่ สุ่มหนึ่งครั้งนะ สุ่มหนึ่งครั้งสัก สองทีนะทุกคน สุ่มหนึ่งครั้งสักสองที จังหวะนี้ อะไร อะไร แล้วก็ผมวาดอะไรของผมเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว มา ได้อะไร ปึ๊บ ขอสวยๆงามๆ โอ้ย ตายละ อีกหนึ่งที ของงามๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าอะไรวะเนี่ย ตายเฮอะ กดเข้ามั่วอีกแล้ว อันหนึ่งทีนะ ของงามๆ เอ้ย ไม่ต้องมีอัครอัคราหนึ่งทีงามๆ จังหวะนี้ขอสวยๆงามๆ มา มาทุกคนสุ่มห้าครั้งว่ามันจะได้อะไร ถ้าเกิดห้าครั้งนี้ไม่ได้อะไรดีๆ นี้ผมแนะนำว่าอย่าไปสุ่มเลยฮะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบเกลือมาก ผมก็ ไม่ได้จะเอาอะไรอยู่แล้ว ไม่เหมือนวงแหวนเวทหรืออะไรที่ผ่านมาที่ผมต้องจะเอาฮะ อันนี้ผมไม่คิดจะเอาอยู่แล้ว รู้สึกมันจะเกลือๆไงไม่รู้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย มา บอกเอา อะไรวะเนี่ย กดยังวะ ผมกดยัง ผมกดยัง อ๋อ กดแล้ว โอ้ อัคราเลยวะเนี่ย มา เฮ้ย มีหวังอยู่ปะวะ เอ๊ะ เอ๊ะ อันนี้หวังหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันออกดีจังวะ ทำไมออกเยอะจัง อืม เห็นจากการ drop เมื่อกี้แล้วรู้เลยว่าต่อไปนี่ ได้ฮายาเตะแน่นอนนะครับ เพราะว่าสุ่มห้าครั้งมันจะการันตีของอะไรไป เรียกเหรียญนะ เหรียญสุดโหดหนึ่งเหรียญฮะ เพราะว่า ตัวละครของฮายาเตะใช้ทั้งหมดหกเหรียญนะฮะ ผมยังไม่มีฮายาเตะเลย ผมก็จะมาแลกฮายาเตะ ก่อนจะแลกเรามาสุ่มกันดีกว่า โอ้โห แม่ ไม่เกลือว่ะ ร้อยร้อยคูปอง ร้อยกว่าคูปองได้ฮายาเตะมา ผมว่าไม่เกลือว่ะ มา ปอปลา ออ่าง มอมา ไม่โทร จังหวะนี้ ของงามๆ แม่ ของงามๆหน่อย งามๆให้ผมเห็น จังมา จังหวะนี้ อืม สวยงาม หนึ่งชิ้นก็เอา อือหือ เอ้ย มันคุ้มจังวะ ทำไมมันคุ้มเลยทุกคน ตอนนี้ผมมีอยู่แปดเหรียญนะทุกคน เรามาดูกันว่าแปดเหรียญเราจะแลกอะไรกันได้บ้างฮะ มาดูแลกเปลี่ยนฮะ ฮายาเตะนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมดหกเหรียญก็ได้ฮายาเตะ เฮ้ย ร้อยห้าสิบคูปอง มาแลกฮายาเตะในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ คูปอง ผมถือว่าคุ้มมากนะฮะ อาจจะเป็นเพราะดวงผมหรือเปล่า อันนี้นะผมว่าผมดวงดี นี่ผมได้ดวงอยู่เหรอเนี่ย แม่ เป็นไปได้ไงทุกคน อันนี้ใช้ยี่สิบกว่าอันแล้ว โอ้โห มีหน้าแลกอะไรได้บ้าง แลกได้แค่ตัวมีหน้า ผมมีตัวมีหน้าแล้วผมก็จะแลกฮายาเตะมาเลยนะครับ อ่ะ มา ฮายาเตะ แลกมา งาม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 ๆหน่อย อือหือ ฮายาเตะได้มาแล้วครับทุกคน ผมก็ ถือว่าคุ้มนะ ราคาประมาณนี้นะครับทุกคน ทุกคนก็ไปหาสุ่มได้นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเกลือสักหน่อยที่ไหนได้ เอ้ย คุ้มเฉยเลย drop อย่างดีมาก drop สามเหรียญสองครั้งติดอะเมื่อกี้ คือแบบคุ้มมาก ตอนแรกเห็นมา โอ้โห เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> ก็ประมาณนี้ครับทุกคน มันก็ ทุกคนก็ไปหาสุ่มดูนะฮะ จะแลกอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ผมแนะนำแลก skin ที่มันแบบ rare ๆเช่นอย่าง skin อันเนี้ย ไหนว่า item ร้านค้าแรกอยู่ไหน เนี่ย skin ฮายาเตะเนี่ย อันนี้ rare นะ เพราะว่ามันอยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงเนาะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็ไปหาแลกได้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมวงแหวนสุดโหด โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมสุ่มวงแหวนสุดโหดนะ ผมว่ามันไม่เกลือนะฮะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเกลือซะอีกแต่ว่ามันไม่เกลือฮะ ผมได้ฮายาเตะมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองจากราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ก็ถือว่าคุ้มมากเลยครับทุกคนก็ไปหาสุ่มได้นะครับ บางทีอาจจะมี drop skin อะไรมาเลยก็ได้แบบไม่ต้องใช้แลกเหรียญฮะ โอกาส drop อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะฮะ แต่ว่ามันไม่น้อยมากนะครับทุกคน โอเคครับ ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง BCB TV นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับทุกคน ไม่คุ้มประมาณนี้
そういう気持ちの余韻すら君となら分かち合える。恋のかけらが今一つに安っぽい言葉で飾っても君に届かないかもしれない。